หยุดก่อนเปล่า
อ่าก็หยุดก่อน
กดหยุดยังไงอ่ะ
นั่นแหละกดทีเดียวนั่นแหละ ตัวสีแดงหยุดยังอ่ะ
มันยังกระพริบอยู่
หยุดไหม
มันถ่ายอ่ะ
โอ้โห เฮ้ยมันนิ่ม
ตรงนี้นิ่มๆเนี่ย
เอาแล้วได้ขับมันของจริงแล้ว เออเดี๋ยวนะ โอ้โห จะโหดไปไหมเนี่ย โอ้ อ๋อหันหันมานี้มาหันมานี้มั่งหันหันมานี้มั่ง โอ้ขย่มพี่ตัวลอยเลยอะ ติดยาติดยา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรองเท้าอยู่นี่ตักรองเท้าไว้เลย โอ้โห
ลงเดินลงเดินถอยหลัง
อะไรนะ
ถอยหลังถอยหลัง
ถอยหลัง
กดให้สุดเลย กดสองที
เอาแล้ววะ อ๋อ จ้า โอ้โห
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้สุดยอดว่ะ มันจะพังไหมเนี่ย
ถ้ามันวางวางไปตั้งแต่ผมนั่งแล้ว ต้องงับบุ้งกี่ก่อน บุ้งกี่มันใหญ่ งับบุ้งกี่หน่อยหนึ่งแล้วก็ เสียบเข้าไปติดหญ้าเลย
ดับยาง
ถ่ายอยู่
เอ้ย
ต้องงับบุ้งกี่ก่อน เออนั่นแหละ
นี่ใครจะไปเชื่อ เฮ้ยเดี๋ยวเราบังคับเดี๋ยวเราบังคับ เราบังคับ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  เราบังคับเราบังคับ โอ้โห เอ้ยยอ โอ้ย มันจะง่ายร่างแทนวะพี่อะ มันพี่จะง่ายร่างแทน โอเคแล้ว โอ้ เฮ้ย ถ่ายถ่ายรูปตอนนี้ยัง
ถ่ายแล้ว
มีป่ะ
อ่ะเดี๋ยวถ่ายให้อีก
อ่า